หลวงตามหาบัวตอนนั้นไปภาวนาขออนุญาตหลวงปู่มั่นไปภาวนาอยู่ในป่าในเขา เดินจงกรมนั่งสมาธินั่งทับทุกข์ทุกข์มันบีบคั้นพิจารณาทุกข์ มันก็ทุกข์จริงๆแหละ เสียงดนตรีเขาแว่วในงานเนี่ย เขาเต้นแรงเต้นกาเสียงสนุกสนานเครื่องดนตรี เสียงแว่วมาไกลๆแวบๆแวบๆมา กูมาทุกข์ทำไมอยู่ในป่าในเขาเนี่ยทำไมไม่ไปเต้นไปฟ้อนกับเขา กิเลสมันจะชุกชักอย่างนั้นแหละ แต่กลุ่มที่เขาเต้นเนี่ยมันต้องหาอุบายขึ้นมาอีกกลุ่มที่เขาเต้นเขาสนุกสนานเขาสนุกสนานทุกปีเขาพ้นทุกข์ไหม เขาเล็ดลอดออกจากวัฏสงสารได้ไหมมันเล็ดลอดไม่ได้ สุดท้ายมันนอนกองจมอยู่ในนรก ความสนุก ที่เป็นเหยื่อดึงชักนำไปสู่นรกเขาไม่เห็น แต่เราเห็นแล้วยังจะโดดลงไปกับเขาเลยเพิ่งจะสอนตัวเองเห็นไหม เรารู้แล้วนี่ มีบัณฑิตพระพุทธเจ้ามาสอนแล้วนี่เพิ่นเห็นแล้วนี่ ให้เราจะโดดไปเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมแหละ นี่แหละพระพุทธเจ้าว่า นักบวชส่วนมากนี่ยิ่งบวชมายิ่งภาวนากิเลสมันก็ยิ่งจะชักนำออกนะมันยากนะ ถ้าไม่มีเครื่องอยู่ก็คือทำจริงๆมันอยู่ยาก เนี่ยพระพุทธเจ้าว่าภัยของภิกษุ มีอยู่4ประการ ภิกษุผู้บวชเข้ามา พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเหมือนกับ เราจะลงน้ำลงไปสู่น้ำมหาสมุทรเพื่อข้ามไปสู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่ปลอดภัย ฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งแห่งวัฏสงสาร ฝั่งนู้นก็คือฝั่งแห่งนี้แห่งพระนิพพาน แต่จะเข้าไปสู่พระนิพพานไม่ใช่ว่า จะเข้าไปง่ายๆนะจะไปง่ายๆมันต้องฝืนกิเลสต้องทุกข์ เราจะว่ายไปอีกเกาะเกาะหนึ่งไม่ใช่ว่า นั่งบนแม่น้ำแล้วแม่น้ำจะ พาลอยไปง่ายๆนะไม่ใช่นะต้องว่าย ต้องแหวกต้องว่าย ต้องใช้ขันติ ต้องมี ทิศทาง ไม่งั้นจะว่ายวนกลับที่เดิม ต้องหนักแน่น เมื่อลงมหาสมุทรแล้วต้องเผชิญแน่นอนในลงแม่น้ำเผชิญแน่นอน ภัยจระเข้ ภัยปลาร้าย ภัยน้ำวน ภัยคลื่นคลื่นกระทบ ภัยสี่อย่างต้องเจอผู้เจ้าต้องเจอไปเจอภัยสี่อย่างนี้แน่นอน การแสวงหามรรคผลนิพพาน เพื่อข้ามไปสู่ฝั่ง ต้องเจอภัยสี่อย่างเหมือนกัน ภัยคลื่นคืออะไร เมื่อเข้ามาในศาสนาแล้ว ได้เจอ พระที่บวชก่อนอาจจะเป็นมีหนุ่มกว่าหรือว่า คนที่มาบวช แล้วมาสั่งมาสอน มีวาจากระทบกระเทียบ นะพูดสั่งสอนแล้วอดทนต่อคำสอนไม่ได้ แพ้เหมือนคนว่ายน้ำไปเจอคลื่นกระทบแล้วจมเลยไม่ไหว ต้านคลื่นไม่ได้ นะ ผู้ที่อดทนต่อคำสอนคำบอกกล่าวไม่ได้นี่ก็เรียกเป็น นะเจอภัยคลื่นนะพระเจ้าเจอภัยคลื่นภัยกระทบ พวกเราเนี่ยมาประพฤติธรรมนี่ก็ต้องเจอนะบางทีหมู่ข้างเคียงนั่นแหละมาบอกมากล่าว มันอดไม่ได้ทนไม่ได้ นี่เจอภัยคลื่น ภัยน้ำวนเหมือนอย่างหลวงตามหาบัวที่ท่านว่ามันนั่งไป ได้ยินเสียงดนตรีเพราะๆมันอยากจะวนโอ้ยกูอยากจะออกไปฟ้อนเด้ ภัยน้ำวน เห็นไหมอยากจะออกไป สู่โลกพอเห็นว่าพอถึงวันสำคัญนี่โลกเขาสนุกสนานแต่เรายังอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สนุกสนานกับโลก พอถึงเวลา เขาแห่บั้งไฟอย่างเงี้ย เขาแห่นาคอย่างเงี้ยเขาฟ้อนกันสนุกสนาน ไอ้เรามันฟ้อนไม่ได้เต้นไม่ได้ทำไงอ่ะ มันอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะวนไปอยู่เนี่ย บางทีผ่านร้านอาหาร เห็นร้านอาหารเขา กินอย่างสนุกสนานบนโต๊ะจีนที่เขาจัดงานเลี้ยงงานวันเกิดจัดงานเลี้ยงงานแต่งงาน บิณฑบาตผ่านไปโอ้คิดเห็นว่า แหมงานอย่างนี้มันสนุกนี่นะ เราเป็นพระแล้วทำอีกไม่ได้ละ จิตมันวนออกไปสู่ เห็นไหม น้ำวนมันอยากจะวนออก เจอน้ำวนแล้ววนแล้วหลุดเลยป่ะนี่จม ออกจากศาสนานี่ภัยน้ำวน ภัยป่าร้าย ภัยป่าร้ายคืออะไร เดินออกไปบิณฑบาต เจออุบาสิกานุ่งน้อยห่มน้อยวับวับแวมแวม เห็นหน้าตาที่เขานุ่งขาสั้นมาใส่บาตรบ้างเห็นไหม เดินผ่านหน้าผ่านตาไปหน่อย ใจมันก็ หวั่นไหวแล้วบัดนี้ เนี่ยอยาก มักผู้สาวบัดนี้ผู้เจ้าเรียกรักผู้หญิงหรือมักผู้สาว มันถูกปลาร้ายคาบมันเนาะปลาร้ายภัยปลาร้ายปลากินซ้ำปลาสวบ ปลาสลามสวบ ขามฟังบ่ได้แม่นว่าเป็นตาผ้า <laughs> มอด ปลาสลามสวบก้อน แพ้ภัยผู้หญิง สึกออกไปเห็นไหม เสร็จไปนั่งเดินจงกรมอยู่ก็อ่านอยู่นะอ่านกินกันนะ แทนที่จะอ่านอสุภะไม่เป็นอสุภะ กลายเป็นสุภะซะสวยงาม มันเป็นอย่างนั้นอสุภะไม่เกิด มันก็ถูกภัยปลาร้ายกิน ภัยจระเข้จระเข้คืออะไร จระเข้เนี่ยมักกินได้ อยากกินร้อนได้กินเย็นพระพุทธเจ้าอะนะอยากกินอย่างหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว เขาเอาข้าวปุ้นมาให้อย่างสิ มันไม่ได้สมปรารถนาได้ นั่งอยู่แล้วนึกไปโอ้ยอยากกินแกงไตปลาแซ่บๆเด้ พอตื่นมาได้กินป่นปลาคือเขา <laughs> เนี่ยมันนั่งคิด จิตคิดไปคิดมาได้กินไม่สมปรารถนา โดยไม่คิดว่าแม้จะมีแกงอย่างดีอะไรอย่างดีกับอย่างดีหรือข้าวเปล่ากินไปก็ดับทุกขเวทนาคือความหิวเท่าเดิม กินแล้วก็เป็นอุจจาระถ่ายทิ้งเหมือนเดิมกินเข้าไปก็เดินไปสู่ความแก่จำเจ็บจำตายเหมือนเดิม กินเพื่ออยู่ได้เฉยๆ ถ้ามันคิดอย่างนี้มันอยู่ได้ แต่ถ้าติดในของเหล่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ วะสึกไปดีกว่าไปหากินแซ่บๆหนูไปนั่งกินสุกี้ในร้าน นะเค MK หน่อยนะใช่ไหมไม่ได้กิน MK เหมือนเขาได้ใช่ไหมอยากกินสุกี้อยากกินหม้อไฟก็ไม่ได้กินเด้เป็นพระ ใช่ไหมเคยมีไหมหม้อไฟมาตั้งไม่มีใช่ไหม <laughs> มันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็สึกนั่นเขาเรียกภัยจระเข้ อีแค่ติดปากปากงับ ตายคอรอ ถ้าใครผ่านด่านภัยเหล่านี้ไปได้ นะมีความขันติมีความหนักแน่นมีปัญญารอบรู้ ตึกตองใคร่ครวญแล้วก็ มีทิศทางเดียว แล้วแค่นี้ยังไม่พอนะต้องใช้ความเพียรความหมั่นเพียร นะละบาปอกุศลนะจิตมันเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นอะไรคิดขึ้นมาเพียรละมันออก มีสติปัญญารู้เท่าทันมันเพียรละมันออก การละบาปอกุศลก็น้ำตานองหน้าเหมือนกันนะ มันโกรธไม่มันโกรธมันเครียดมันขึ้นมานี่มีเหตุให้เครียดมีเหตุให้เกียจค้านขี้ค้านอยากจะนอนอย่างเดียวฝืน สู้กับความขี้ค้าน โอ้จิตมันก็จะชวนง่วงนอนเนี่ยก็เหมือนกันนะเดินแล้วง่วงนอนโอ้โหมันอยากชวนนอนเดินจงกรมก็ชวนนอน มันง่วงฝืนนี่ก็ทุกข์ทรมานนะ ฝืนกิเลสไม่ใช่ธรรมดานะ นี่เห็นไหมจะข้ามฝั่งนี่ก็ต้องฝืน นะ โมเมนต์เอามือแนบตัวแล้วน้ำมันจะโจมไปเองเนี่ย ลงไหวน้ำมันข้ามฝั่ง นั่นบอกยายยง มันต้องไหวมันต้อง แม่นว่าเจอคลื่นเจออิหยังปะทะหลายแนวหลายอย่างเลยนี่ แต่ผ่านไปได้ก็ชนะได้ นี่เห็นไหม เพราะนั้นครูบาอาจารย์สังเกตดูไปอ่านประวัติเพิ่นมีแต่ ทุกข์ยากลำบากทรมานทั้งนั้นแหละไม่ใช่ไปแบบง่ายๆเลย ทรมานแต่เราเห็นครูบาอาจารย์องค์นี้เพิ่นไปง่ายแท้ครั้งพุทธกาลไปง่ายแท้ ไปดูดิไปสืบประวัติเพิ่นในชาติอดีต เพิ่นบอกแล้วเรื่องชาติของหนังในชาติอดีตที่เคยภาวนาเคยบวชในพุทธศาสนาองค์กรเพิ่นประพฤติอย่างนี้ทำอย่างนี้ในชาติปางก่อนนู่น นะกว่าจะสร้างบารมี เพิ่นกระทุกข์ยากทรมานมาเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่มันถึงจังหวะที่มันใกล้ฝั่งแล้ว เพิ่นว่ายมานานแล้วหลายชาติแล้ว เห็นไหมไอเราเพิ่งมาเริ่มอยากจะให้ดีเลยมันไม่ได้แล้วจะไปเอาตัวนั้นมาเปรียบเทียบเหมือนเราไอเรา นะ ยังไม่ได้เริ่มเลยนี่ พอมาปุ๊บมันคือโอ้ยอยากให้มันเหมือนนู่นนะมันก็ไม่ได้เลยให้เหมือนไผเพิ่นเหมือนโตก็บ่ได้เด้แม่นบอกของไผของมันเด้ เพิ่นสร้างบารมีมากว่าจะบ่มมา เห็นไหม พอมาถึง ปัจจุบันฟังเทศน์ปั๊บหนึ่งมันก็ผางเลยอ่ะมันก็เหมือนคนใกล้แล้วมันเพิ่นว่ายมาใกล้ฝั่งแล้ว มันตายก่อนใช่ไหมตายจากชาตินั้นก็มาเกิดใหม่ว่ายต่อเห็นไหม พอมาเกิดใหม่มาเจอธรรมะของพระเจ้ามันก็เร็วขึ้น เพราะนั้นเอาของเพิ่นมาเป็นของโตบ่ได้เด้ นะของโตมันต้องทุกข์ต้องยาก นี่อาจารย์ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสบายเลยนะ เอาฝืนทั้งนั้นแหละน้ำตานองหน้าแหละ เนี่ยเดินจงกรมก็น้ำตานองหน้า ใช่ไหมภาวนากับน้ำตานองหน้านั่งทับทุกข์อยู่ก็น้ำตานองหน้า นี่ก็เรียกการฝึกเนี่ย ไม่งั้นก็ไม่ดีได้นะคนเราต้องฝึกมันถึงจะดีได้